ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าต่ายกกอกนะครับ นี่อันนี้คลิป ที่สองแล้ว คลิปต่อจากเมื่อกี้ที่น้าแตตัด ใบ ใบข้าวไป อืม เอ้ายาย ปอมปอมไปไหนแล้ว
ไม่รู้มันไปไหน
เจ้าโอ้เจ้าหมีไปสวนมัน เอาปอมปอมก็ไป ปอมปอมไปสวนมัน
ไปแสนละเอิญเลยเอิญกลับเลย
นี่นะ เดี๋ยวเราไปตามหาปอมปอมกันที่สวนมันนะ ว่ายายไปด้วยไหม ไปตามหาปอมปอม
ไปไปก่อนไปก่อน
โอเคไปกับยายแล้วนะครับ ปอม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  กลับมาแล้ว ใช่ นั่ง
ปอมปอมมาเด้อมาเด้อ
โอ้โห อ้าว ปอมปอมปอมตกหลุม เอ้ย มาแล้ว
เอาสาวซุ้มนี่กับซุ้มนี่แม่นบ่ ซุ้มนี่ก็ได้บ่ เอาคลิปต่อไปนี่
เออ
ตัวแดงนี่
อืมเออ แล้วก็เว้า
ค่ะสวัสดีค่ะ หยอดปอกแป๊กปอกแป๊กจะได้บาดตานี่
นี่โอ้ฝนตกแล้ว
เออจะกลับไหมเรา
ยายฝนตกแล้ว เดี๋ยว
จะกลับไหมเรา
โอ้ เราจะกลับไหม
ฝนก็ตกแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ฝนจะตกแล้ว
อืม
ดูดูดู
โอ้โหโอ้
ดูเขาภูหลวง
ดู
เขาภูหลวงคึ้มคึ้ม
ภูเขา สูงเลย
ก้อนเมฆมาเริ่มเทิมเลยพี่น้องเอ้ยกำลังหยอดปอกแป๊กปอกแป๊ก
โอ้ฝนกำลังตกแล้ว ฝนตกแล้วเนี่ย โอ้โห
กำลังหยอดปอกแป๊กปอกแป๊ก
แต่ก็ตัดไปเรื่อย
เด้อพี่น้องเราจะพา
ๆโอ้โห
เด้อ
อ่า
ตัดต้นกล้วย
ทุ่งนานี้นาแตน้าแต่คงถ่ายไว้ปลูกหญ้าแล้วมั้งครับ หรือ ไม่ใช่ทุ่งนาของนาแต ก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ไปหลบฝนกันก่อน เออ ยาย ไปหลบฝนกัน
ไป
ฝนตกแล้ว
ฝนจะตกแล้ว
ฝนตกแล้ว ไปหลบฝนกันนะครับ นี่ตามยายตามปอมปอมไปเลย
โอ้ยพี่น้องพี่น้องต้นกล้วยนะแต่
อันนี้ต้นกล้วยแต่โอ้โห
กล้วยนะแต่ปลูก
มีกล้วยแล้วนะ แต่ยังไม่สุกนะฮะ
กล้วยสวยๆงาม
ตามปอมปอมไปเลย ตามปอมปอมกับยายไปเลยนะครับ
เพื่อมันสิคือคักคือไหนที่นี่พี่น้องเอ้ยนะ
อืม ไม่ต้องไป
เออตัดเลย
ตามยายไปนะครับ
ตัดได้สองมือสามมือเลย สาม ให้
อืมโอ้โหนี่นี่นาแต่ตัดใบข้าวไปแล้วนะครับนี่ โอ้โห นี่รู้สึกว่าหญ้านี่จะเยอะกว่าข้าวอะเนี่ย
เออ
<laughs>
ข้าว
เพราะไม่ได้
จะได้กินข้าวไหมปีนี้
เพราะไม่ได้ดำนาใช่ไหม
เออ
ก็เลยไปถอนหญ้าไม่ได้
เออ
ถ้าดำนี่มันจะถอนหญ้าง่ายใช่ไหม
เออ
โอ้โห ดูยายก็ไปละ อืม เอาปอปอไป ไปกัน
ต้นกล้วย
เออ โอ้โห
กลับแล้วกลับแล้ว
อืม ฝน ฝนก็กำลังยิบกำลังตกมาปล่อยๆเลย
อ่ะ จับให้แม่หน่อยเดี๋ยวใส่
อืม น้าแต่ตัดอยู่นู่นนะ
ยังมาสันลานตาสาน
น้าแต่ยังไม่ขึ้นนะครับ
เห็นแต่เสียงหน้าห่างพี่น้องเออเจ้าของจะไปอยู่ทางไหนดิ
อืม ดูนี่เถียงนาพันล้านตาชาญนะเนี่ย
แต่งหน้าพันล้าน พี่น้องเอ้ย คนมาอยู่กับสูงเสาเงาหอย พวกไม้ก็ขึ้น อู้ย เบิ่งวิวแต่พี่น้องเอ้ยงามแต่ได้วิวนะ
อืม
วิวเถียงหน้าพันล้านตาสาน
ถ้าฝนตกก็หมอกขึ้นนี่ตรงนี้สวยมากเลยนะ
เออ
โอ้
เนาะ
โอเคนี่นะคะ
ก็ออกอยู่เงียบๆสักหน่อยเนาะมันครึ้มๆ
เจ้าหมีมาแล้ว
ไม่มีแดด ไม่มีแดด
อายายกลับเถียง
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับ สวนกล้วยนะแต่ไปดูไปดู
กลับ เถียงกับปอมปอมนะ อืมฝนก็ตกมาแล้วนะ ตกมาแล้วเดี๋ยวเรากลับเถียงกัน เดี๋ยวกลับไปดูว่าแม่ทำอะไรอยู่เถียงนะ โอ้โห โอ้โหมะนาวเต็มพื้นเลย โอ้โหมะนาวทั้งหมดเลยนะเนี่ย อืม ต้นนี้ก็มีนะมะนาวแต่ไม่ค่อยเยอะเพราะมันต้นเล็กนะครับนี่ มาถึงเถียงแล้ว เดี๋ยวไปแอบดูกันว่าแม่ทำอะไร อ้าว แม่อยู่ไหน แม่นอนเปลอยู่ไหม หรือแม่อยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปแอบดูกัน อ้าว แม่ไปไหน เดี๋ยวไปมองครับ นี่นะ แม่ไม่รู้ไปไหน ไปเข้าห้องน้ำแล้วมั้ง นี่โอ้โห นี่สระนะเนี่ย แพไปอยู่นู้นเลย ไปอยู่ฝั่งนู้น อืม โง่ก็อยู่ตรงนู้นนะ ยังไม่ได้ไปดูเลยว่ามีปลาไหม อืม ยายก็อยู่ตรงนู้นนะ ดูยาย โอ้โห นี่ฝน ฝั่งนี้นี่ฟ้าไม่ครึ้มนะ แต่หันมาฝั่งนี้นี่ฟ้าครึ้มเลย ดูมะพร้าว ไม่รู้จะได้กินตอนไหนนะ ดูลูก หนุนลูกมะพร้าว โอ้โห นี่ ดูยายกับเจ้าหมีแล้วก็ปอมปอมนะ อยู่นู่น นู่น ไปแล้ว นะ โอ้ฝนก็ตก แต่ไม่ตกแรงนะครับ อืม แต่ตกปล่อยๆ อืม ลักกี้กลับมาแล้ว ลักกี้กลับมาแล้วนะครับ โอเค โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้าต่ายกกอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย